โหนรักยิ้มทำนายดวงของคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากที่ขึ้นเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทย โดยแกเนี่ยก็ทายแม่นมามาแบบหลายเหตุการณ์แล้วนะ บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตกเกณฑ์โดนรัฐประหารหากขึ้นเป็นนายก แต่แกก็มีวิธีแนะทางรอดเหมือนกันว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องทำยังไง ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางเพจของท็อปนิวก่อน เราสรุปให้ฟังโดยย่อนะ โหนรักยิ้มแกตอนแรกก็คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยแกจะบิดดวง แบบไม่เอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นนายกอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วสรุปแกก็บอกว่าแกก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ไม่คิดว่าท้ายที่สุดแล้วคุณทักษิณเนี่ยจะเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกแบบเลือกที่จะไม่บิดดวง ทั้งนั้นแกเชื่อว่าจริงๆคุณทักษิณก็น่าที่จะแบบเช็คดวงประจำอยู่แล้วอะเนื่องจากโหนรักยิ้มเนี่ยแกก็เคยทำนายไว้ก่อนว่าจะเกิดการทำรัฐประหารขึ้นในอนาคต และคนที่จะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยย้ำว่าต้องมาจากเพื่อไทยเท่านั้นเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้าน โหนบอกว่ากระบอกกันนี่คือจ่อเลยนะ จ่อเลย คุณทักษิณเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการล่อเป้าจัดหนักจัดเต็มเลยนะ อย่างที่บอกว่าโหนแกก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันที่แบบอุ๊ยคุณทักษิณเลือกวิธีนี้ แล้วก็บอกว่านี่คือเรียกได้ว่าเป็นการเปิดสนามรบกันเต็มที่ พร้อมแนะวิธีรอดของคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าหนึ่งก็คือยอมแพ้ในบางส่วน เหมือนเขาเรียกร้องอะไรไปก็ ก็ตามนั้นไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองก็คือเอาให้พ้นฤกษ์สามปีครึ่งนี้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งทำสองข้อนี้ได้นะ คุณอุ๊งอิ๊งก็จะไม่โดนรัฐประหาร แต่กลายเป็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งมารับตำแหน่งแล้วนะสิ มันจะเกิดเหมือนที่โหนรักยิ้มทำนายหรือเปล่า เพราะแกบอกแล้วว่า เคยทำนายว่าเดี๋ยวมันจะเกิดรัฐประหารจัดหนักจัดเต็มเกิดขึ้นนะ
เป็นโหรส่วนตัวคุณทักษิณปะคะไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ละ ผมยังทายอยู่เลยว่าท่านทักษิณนะครับ จะบิดดวง โดยไม่เอาคุณอุ๊งอิ๊งทั้งๆที่รู้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกได้แต่ถ้าคนที่จะต้องขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอ่ะก็ต้องมาจากฝั่งเพื่อไทยเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้าน แล้วทำให้เลิกรัฐประหารเนี่ยต้องเกิดขึ้นจริง ฝั่งเพื่อไทยก็จะมีแค่คุณอุ๊งอิ๊งกับท่านชัยเกษม ซึ่งผมอะเดาว่าท่านทักษิณน่ะไม่กล้าให้คุณอุ๊งอิ๊งลง น่าจะให้ท่านชัยเกษมลง ปรากฏว่าไม่บิดครับ จัดหนักจัดเต็มนี่ก็บอกปืนนี่จ่อเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมอะทายมาตั้งนานแล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขามีโอกาสเป็นนายก เพื่อไทยอะส่งแคนดิเดตนายกสามคนนะครับ แล้วสามคนเนี่ยเป็นสิงห์สองคน ผมก็เลยทายเอียงแบบว่ามันมีเกณฑ์ที่ว่าในเมื่อสิงห์สองอ่ะมันค้ำกำลังเมืองได้มากกว่า เพราะมันมีโอกาสพลิก ผมไม่เชื่อว่าท่านทักษิณนะท่านจะกล้าให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นเป็นนายก เพราะว่าผมมองว่าท่านทักษิณนะท่านต้องเช็คดวงตลอดแล้วท่านรู้แน่นอนอยู่แล้วว่า ถ้าเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นอ่ะคือเหมือนแบบล่อเป้าจัดหนักจัดเต็มเลยนะผมก็คิดว่าท่านต้องโยกซ้ายโยกขวาขนาดว่าผมดูดวงผมยังคิดเลยว่า หรือว่าจริงๆโยนให้ท่านชัยเกษมท่านชัยเกษมท่านไม่ยอมรับ <laughs> ก็เลยขับโยนกลับมาให้คุณอุ๊งอิ๊ง ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ ผมถือว่าเซอร์ไพรส์นะ ไม่แก้ดวงเลยแบบจัดหนักจัดเต็มจัดตรงๆเลยครับ ก็เรียกว่าเปิดสนามรบกันเต็มที่ครับ เรื่องนี้ สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวัยครับผม อิงเป็นเสาหลักเพลิงนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นราศีสิงห์นะครับ ที่ผ่านมาถ้าไม่ประยุทธ์ถ้าไม่ประวิตรได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเสาหลักเพลิงขึ้นแล้วเนี่ยจะต้องมีปัญหา เพราะว่าดวงเมืองค้ำไว้ว่าไฟต้องเป็นกำลังทหารเขาต้องแก้เกมอยู่แล้ว ถ้าเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยโอกาสที่จะโดนเล่นงานเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยสูงมาก คุณอุ๊งอิ๊งสามารถเอาตัวรอดได้ไหมรอดได้ครับ ถ้าแก้ดวง ข้อแรกคือยอมแพ้ในบางส่วนเขาเรียกแพ้ศึกเพื่อชนะสงครามเขาขออะไรมายอมเขาไปก่อน จะให้ท่านทักษิณคาหนึ่งหนึ่งสองไว้ก่อน จะให้หั่นดิจิตอลวอลเล็ตออกเป็นครึ่งหนึ่งอะไรก็ตามยอมเขาไปก่อนข้อสองคือเอาให้พ้นเลิกสามปีครึ่งนี้ไป ถ้าทำสองข้อนี้ได้นะครับ คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่โดนเกณฑ์รัฐประหารแล้วก็สามารถแก้ดวงได้ เขาเรียกว่าการแพ้ศึกเพื่อชนะสงครามหลักการแก้ดวงผมบอกแล้ว ไม่ต้องมูไม่ต้องงมงายอะไรทั้งสิ้น ใช้หลักจิตมิตรทิศการแค่นั้นบิ๊กโจ๊กกับคุณอุ๊งอิ๊งใช้ข้อเดียวกันคือใช้ตัวจิตครับข่มใจไว้ บางทีคนเรามันต้องยอมแพ้ศึกบ้าง แต่สุดท้ายอ่ะให้ตัวกาละคือตัวสุดท้ายเนี่ยให้มันชนะสงครามเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะถ้าคุณดวงไม่ได้แย่เกินไปนะมันมีทางเลือกทางออกให้แก้ไขเสมอ แต่คุณต้องเป็นคนหาเจอว่าในหลักจิตมิตรทิศการเนี่ยคุณต้องเอาตัวไหนมาแก้ แล้วคุณต้องเสียอะไรไปเพื่อแลกกับสิ่งนั้นมา สุดท้ายเราก็มาดูกันครับว่าถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วเนี่ยเกณฑ์รัฐประหารจะเกิดขึ้นจริงไหมแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะสามารถแก้ชะตาเมืองตรงนั้นสำเร็จหรือไม่นะครับอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกวันครับผม